สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน Gimbal DJI Ronin RSC ทู นะครับผม ก่อนหน้านี้ผมก็แกะกล่อง unbox ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้สอนวิธีการใช้งานนะครับผมคลิปนี้จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ เพิ่งซื้อ Gimbal มาใหม่นะครับผมก่อนอื่นเราก็จะมีตัว Gimbal นะครับที่มาแบบเปล่าแบบนี้ ก่อนอื่นเนี่ยให้เราทำการหมุนนะครับขา gimbal เนี่ยใส่ เอาไว้สำหรับตั้ง gimbal นะครับ วางแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ ทำการประกบหัวมันเข้าไปนะครับโดยการที่เราต้องคลายล็อกเจ้าตัวนี้ก่อนนะเนี่ยตัวเนี้ย คลายล็อกมันออกก่อนนะครับผมนี่นะครับ คลายล็อกออกเสร็จแล้วก็ ประกอบ นี่นะครับผม เราก็หมุนเกลียวตัวนี้เพื่อล็อกมันนะครับผมตอนนี้มันยังล็อกอยู่นะครับแกนมันยังล็อกอยู่ ให้เพื่อนๆนะครับผมหันหน้าตัวหน้าจอเนี่ยเข้าหาเรานะครับผมนี่หน้าจอมันจะอยู่ฝั่งนี้เนาะ เอาหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆคลายปุ่มล็อกนะครับนี่มันจะมีปุ่มล็อกอยู่นะฝั่งนี้นะ นี่ให้เราคลายคลายปุ่มล็อกเสร็จมันก็จะอยู่แบบนี้เนาะ ถ้าหันข้างๆมาก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆแล้วเราก็คลายอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ คลายล็อกมันออกนี่มันก็จะอยู่แบบนี้ ปุ่มตรงนี้มันอยู่ข้างบนนะ ก็ทำการล็อก นี่นะครับผม มันก็จะอยู่แบบนี้นะ ถ้าหันข้างๆฝั่งนี้มันจะอยู่แบบนี้ตัว โลโก้โรนินก็จะหันออกมาตรงฝั่งขวามือเนาะ ถ้าเราหันแบบนี้นะจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับผม แล้วก็อีกแกนหนึ่งนะมันจะล็อกอยู่นะครับนี่แกนนี้ นี่แกนนี้นะครับเราก็ คลายล็อกมันนะครับมันก็จะหย่อนลงมาแบบนี้เองนะครับผมนี่มันก็จะอยู่แบบนี้เนาะ นี่อยู่แบบนี้เลย จากนั้นเราก็ล็อกแกน จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้มา เอาเพจนะครับนี่ขันยึดติดกับตัวกล้องนะครับผม มันจะมีเพจอยู่สองอันนะเพื่อนๆนี่ อันนี้เพจอันใหญ่นะครับผม เพจอันยาวนะ ซึ่งเพจอันยาวเนี่ยเราจะใส่ไปก่อนนะครับผม ใส่เพจไว้ก่อน นี่นะครับเราใส่ไปก่อน นี่มันจะอยู่แบบนี้เลย จะขยับได้นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับเราเอาเพจอันเล็กเนี่ย หมุนใส่กับกล้องของเรานะครับผมนี่ หมุนใส่กับกล้องตัวนี้ เพจมันจะมีสองขนาดนะครับ อันนี้สำหรับเพจ สำหรับกล้องที่เลนส์ไม่ยาวนะครับผมเลนส์ไม่ยาวก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ หรือว่ากล้องเพื่อนๆถ้าเลนส์ของเพื่อนๆยาวเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวเพจตัวนี้ได้นะครับผม เพจตัวนี้มันจะสูงนะครับนี่ สามารถใช้เพจตัวนี้ได้แต่ผมก็จะใช้เพจตัวสูงกันเลยนะครับผมหมุนไปแบบนี้เลย หมุนให้มันตรงนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับผม พอได้แล้วมันก็อยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้เสร็จปั๊บเราก็จะใส่ตัวเพจนี้เข้าไปนะครับโดย นี่นะฮะเราใส่ข้างบนแบบนี้ เราก็ดันตัวกล้องเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราล็อกกล้องนะครับผม ที่ล็อกจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็ล็อกไปเลย อ่าล็อกเรียบร้อยละ หน้าจอเราต้องทำการกางไว้ให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆมันพร้อมใช้งานนะครับผม ฝาครอบเลนส์เหมือนกันนะครับผม เราค่อยถอดออกนะครับผม เราก็จะมาทำการ balance gimbal นะครับผมก็คือการตั้ง balance gimbal นะครับผม เราจะตั้งแกนนี้ก่อนนะครับผม นี่แกนข้างบนเนี่ย เราก็ปลดล็อกแกนนี้นะครับผม นี่นะครับผมปลดล็อกมันก็จะโยกได้แบบนี้เนาะ ถ้าเราจะตั้ง balance แกนไหนก็แล้วแต่นะครับให้เราปลดล็อกแกนนั้นนะครับส่วนแกนไหนที่เรายังไม่ได้ตั้ง balance นะครับเราก็ล็อกไว้ก่อนนะครับผมแกนนี้เราล็อกไว้อยู่นะเราก็จะมาตั้งแกนนี้ก่อนแกนนี้ก็คือก้มเงยเนาะ แต่ก่อนจะมาตั้งแกนก้มเงยเนี่ยมันยังไม่ balance นะครับถ้า balance มันจะต้องตรงแบบนี้ เห็นไหมอันนี้มันยังไม่ balance ก็คือแกนแกนข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อขยับ ต้องจับไว้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือไม่ balance นะเพื่อนๆถ้าไม่ balance นี่มันจะอยู่แบบนี้ กับมันจะอยู่แบบนี้นะครับก็คือไม่ balance เราก็ต้องขยับ ขยับมาให้มันอยู่ตรงกลางนะครับผม นี่โดยขยับไป ค่อยขยับนะทีละนิดทีละนิดนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับผม ถ้ามันได้ balance มันก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะให้เราทำการล็อกไปเลยนะครับ ล็อก นี่แกนนี้ไปเลย นี่นะครับผม พอล็อกแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้ก็คือได้แล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตั้งแกนก้มเงยนะครับผมนี่นะฮะ ก้มเงยก็คือตอนนี้มันยังไม่ได้เนาะถ้ามันยังไม่ได้ทำไง ให้เราทำการคลายปุ่มตัวนี้นะครับตัวข้างบนนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับเราก็ คลายล็อกก่อน คลายเสร็จแล้วก็ดันนะครับดัน นี่ดันตัวนี้มันจะขยับเข้ามานะ นี่เห็นไหมพยายามดันเข้ามาให้มันอยู่นิ่งๆนะครับให้มันไม่ตกไปฝั่งข้างบนหรือข้างล่างนะครับนี่ถ้าได้มันจะอยู่แบบนี้ เราก็ล็อกนะครับล็อกนี่ให้มันแน่นๆนะครับผม โอเค ล็อกแน่นละ เกณฑ์นี้ได้แต่ว่าเกณฑ์นี้ไม่ได้นะครับผม ต้องปรับตัวนี้นะครับใหม่ นี่ ขยับใหม่นะครับผม ได้แล้วก็ล็อกไปเลย นี่นะฮะพอได้แล้วมันก็จะ อยู่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม นี้ได้ นี้ได้ มีล็อกล็อกแน่นอย่างล็อกให้มันแน่นๆนะเพื่อนๆแกนข้างล่างนี่ แกนข้างล่างก็ล็อกแล้ว โอเคพอได้แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็จะมาตั้งแกนนี้นะ นี่นะคือแกนนี้นะเพื่อนๆก่อนอื่นให้เราคลายล็อกก่อนนะครับผมปุ่มล็อกแกนอยู่ตรงนี้นะให้เราคลายออกมา นี่นะครับพอเราคลายเนี่ยเห็นไหม balance มันจะไม่ได้เลยเห็นไหม มันจะตกมาเลยนะครับมันจะตกมาฝั่งขวาเลยนะครับ นี่ ให้เราทำการดันมันขึ้นมา แล้วก็คลายล็อก คลายตัวนี้ปุ๊บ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 แล้วก็ค่อยๆขยับ มาฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือนะผม ให้มันไม่ตกไปฝั่งขวานะให้มัน balance อยู่อย่างนี้นะ ค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดนะเพื่อนๆ โอเคน่าจะอยู่แล้วแหละ นี่นะพอได้แล้วเราก็ล็อกเลย นี่นะครับผม ต่อมาเราจะมาตั้งแกน pan นะครับผม pan ซ้ายขวานะ นี่แกนนี้เลย แล้วก็ คลายล็อกก่อนตรงอื่นนะก่อน นี่นะครับผม คลายล็อกปุ๊บนะครับมันก็จะขยับได้นะ การที่เราจะตั้งนะเราต้องก้มมันก้มมันไปอย่างนี้ นี่อันนี้คือไม่ได้นะครับผมถ้าได้นี่มันจะอยู่แบบนี้เลยพอเราเอียงไปเงี้ยมันก็จะอยู่แบบนี้ อันนี้คือไม่ได้นะครับผมแล้วก็คลาย ดันอันนี้ไป นี่ นี่ให้มันนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ดันมาข้างหลังนิดนึง นี่มันก็จะอยู่แบบนี้เลยเห็นไหม มันจะไม่ ไปทางไหนทางหนึ่งนะครับผมเราก็ล็อกไปเลยนะเพื่อนๆนะ โอเคพอเรา set balance ครบทุกแกนแล้วนะเพื่อนๆสำคัญเลยนะผมให้เราทำการคลายล็อกนะครับคลายเจ้าตัวล็อกเนี่ย ที่เราล็อกไปอยู่นะครับผมพอเราคลายทุกแกนแล้วเนี่ย มันจะหมุนได้นะมันจะโยกได้ เห็นไหมมันจะหมุนได้โยกได้ จากนั้นให้เราทำการกด ปุ่มเปิดนะครับผมปุ่มเปิดมันอยู่ข้างๆเนาะ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้เรากดค้างไว้เลยนะครับผม ให้มันหน้าจอติดนี่เห็นไหม ติดแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเจ้าตัวมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับผม แต่ว่ามันยังใช้งานไม่ได้นะ ถ้าเราตั้งค่าตอนแรกเนี่ยให้เราทำการล็อกอินนะครับกับแอปพลิเคชัน ดี เจ ไอ นะครับผมแอปพลิเคชัน ดี เจ ไอ นะเพื่อนๆก็สามารถไปโหลดที่ ถ้าเป็น iPhone ก็เป็น App Store นะครับผมถ้าเป็นฝั่ง Android ก็จะเป็น Google Play Store นะครับก็สามารถไปหาโหลดมาได้เนาะ ตัวแอปมันก็จะเป็นนี่นะครับผมจะเป็น Ronin นะครับผม ให้เพื่อนๆไปโหลดมานะครับ พอโหลดล็อกอินอะไรเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้ผมล็อกอินแล้วกดเชื่อมต่อ มันก็จะเชื่อมต่อเลยนะครับผม เปิดบลูทูธก่อน เปิดบลูทูธด้วย นะครับผม อ่าของผมเจอแล้วนะ โอเคตอนนี้ผมเชื่อมต่อแล้ว พอเราเปิดใช้งานครั้งแรกแล้วเนี่ยก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะใช้ตัว gimbal เนี่ยเราจะใช้ยังไง นะครับเราก็ต้องไปปรับ จูนอัตโนมัติปั๊บเราก็กดเลยนะครับมันก็จะบอกว่า โปรดยืนยันเพื่อดำเนินการปรับจูนอัตโนมัติตรวจสอบให้แน่ใจว่าปลดล็อกทุกแกนแล้วนะครับผมเราก็กดตกลงไปเลยนะครับผมนี่นะ ก็รอมัน นี่นะฮะมันก็กำลังจูนนะครับผม มันก็จะสั่นๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็จะมีเสียงพูดนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผม เพราะว่ามันเป็น character ของมันเนาะ พอเรากดจูนมาแล้วเนี่ยมันก็ จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมตัวแอปพลิเคชันก็จะมีแค่นี้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีลูกเล่นอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ให้เพื่อนๆไปศึกษากันเอาเองนะครับผมของผมนี่จะเป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์นะขอตัวอัปเดต ก่อนนะครับผม นี่นะครับผมก็เราได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ พอเราตั้งค่า auto tune แล้วเนี่ยก็คือมันก็สามารถ ใช้งานได้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมนี่ ดูนะครับผม ตัว gimbal ก็สามารถใช้งานได้เลยนะ นี่นะครับ โยกซ้ายโยกขวา pan หน้า pan ซ้าย pan ขวาก็คือสามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผม แต่ว่าก็จะมาสอนนะครับการใช้งานปุ่มต่างๆนะครับผม ปุ่มนี้นะครับผมก็คือเอาไว้ เอาไว้หมุนนะครับ นี่นะฮะ ตัว pan นะครับซ้ายขวานะครับ pan gimbal นะ เพื่อน ดูก่อน มันจะเอาไว้ pan ซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมจอยสติ๊กนะ ก้มเงยนะครับผมนี่ก็คือ นี่เลยเนาะจอยสติ๊ก แล้วเราจะ recenter ให้มันกลับมาตำแหน่งเดิมยังไงนะผมก็มันจะมีตัว นี่นะครับผมตัวไกด์มันนะครับ กดสองครั้งนะครับ หนึ่ง สองนะครับผมนี่นะมันก็จะ recenter มายังตำแหน่งเดิมนะครับผม แล้วก็ตัวข้างหน้านะครับก็จะมี ปุ่ม dial นะครับตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ยนะครับ มันเอาไว้หมุนนะนี่นะหมุนได้นะ หมุนของผมมันจะหมุนได้นะเพราะว่าผมเซตไว้นะครับ จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผม คือหมุนได้รอบเลย นะครับผม เป็นแบบนี้เลย recenter นะครับผม นี่นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันพวกปุ่มโหมดต่างๆนะครับผม ตัวนี้ก็คือโหมดนะครับ ตอนนี้มันจะอยู่โหมด เอ็ม หนึ่ง ก็คือโหมดแรกนะครับ จะเป็นโหมด Pan Follow นะครับผม Pan Follow ก็คือ pan ซ้าย pan ขวานะครับ แล้วก็โหมดที่สอง เอ็ม สอง ก็คือ Pan Tilt Follow นะครับ ก็คือหมุนไปทางซ้ายนะครับ มันก็จะหมุนตามนะครับ ไปทางขวาก็จะหมุนตามนะครับ ตัวกล้องขึ้นไปก็จะ gimbal ก็จะ pan ขึ้นตามนะครับ ถ้าเอาลงก็คือลงตามนะ Pan Tilt Follow นะครับผม โหมด เอ็ม สาม นะครับ ก็จะเป็น Follow Pan Vertical นะครับผม โหมดนี้มันเอียงซ้ายก็จะเอียงซ้ายตาม เอียงขวา เอียงขวาตามก็จะประมาณนี้นะครับ โหมดนี้ เพราะว่าผมก็จะไม่ค่อยถนัดโหมดนี้สักเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่ามันก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมสำหรับคนที่ทำงานเนาะ ก็กดสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง กดสองครั้งก็จะเป็นโหมด Portrait นะครับผม นี่นะครับ โหมด Portrait ก็คือกล้องมันก็จะอยู่แบบนี้เลย มันจะเงยหน้าขึ้นแบบนี้เลย ก็คือน่าจะเป็นถ่ายแนวตั้งนะ เอา gimbal นะครับ จับ gimbal อยู่แบบนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ จับแนวตรงอยู่อย่างนี้นะ กล้องมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับผม นี่ Portrait ก็คือแบบนี้ แล้วก็กดสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม กดสามครั้งก็จะเป็นโหมด สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หรือว่า สาม ดี Roll โหมด สามร้อยหกสิบ องศาก็อยู่จะอยู่แบบนี้นะครับผม นี่ เราก็แค่หมุนตัวนี้นะครับ มันก็จะหมุนไปเลยนะครับ นี่นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาก็จะหมุน หมุนถ่ายแบบเนี้ย แล้วก็ถ่ายแล้วก็เดินไปถ่ายแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับผม เขาเรียกว่าโหมด สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม ก็จะประมาณนั้นนะครับผม กลับไปยังตำแหน่งเดิมนะครับ กดสามครั้งเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า มันก็จะกลับมายังตำแหน่งเดิมแล้วนะครับผม แล้วก็ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม Record นะครับ แต่เราต้องเอาสายเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อก่อนนะครับ ที่เอาใช้ควบคุม Record วิดีโอนะครับ ก็คือจะเป็นนี่นะครับ ช่อง อาร์ เอส เอส นะครับผม ยู เอส บี Type C นะครับผม นี่นะฮะเขาก็ซึ่งเขาก็แถมมาให้นะ นี่จะเป็นสายแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอามาเสียบแล้วก็ลิงก์กับตัวกล้องของเรานะครับผม แต่ของผมมันเสียบไม่ได้นะ ตัวเสียบมันใกล้ๆกับตัวเนี้ยฝั่งเนี้ย คือมันจะเสียบแล้วมันจะใช้งานไม่ได้นะ มันจะหมุนลงไม่ได้นะครับผม ผมก็เลยไม่ได้เสียบไว้นะครับผม เอ่อ นี่ ผมนี่มันจะอยู่ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับผม นี่ ซึ่งมันลำบากในการใช้งานเนาะ ก็เลยไม่ได้เชื่อมต่อให้ดูนะครับผม ข้างๆมันจะมีปุ่มอยู่นะเพื่อนๆนี่มันจะมีปุ่มไอ้ ฝั่งนี้ก็คือจะสามารถ เลื่อนได้นะผม มันจะเลื่อนได้นะครับแต่ว่ามันยังจะเลื่อนไม่ได้นะเราต้องกดไปก่อนกดปั๊บนี่มันจะเป็นเมนูเลื่อนได้เห็นไหม นี่อันนี้ก็คือโหมด auto tune นะครับ auto tune ก็คือ เราตั้ง balance ตอนแรกเนี่ยที่ผมปรับในสมาร์ทโฟนเนี่ยเราสามารถปรับจากตัว gimbal ได้เลยนะครับผมนี่ พอเราจะกด auto tune เนี่ยเราก็กด ปุ๊บเข้าไปเลยนะตัวนี้มันจะกดได้นะ นี่เรากดเข้าไปตรงกลางเลยนะครับนี่ เราเลือกนะกดสตาร์ทก็คือเริ่ม auto tune นะครับ แล้วก็ไม่ auto tune แล้วก็กดกลับได้อันนี้เป็นปุ่มกดกลับนะ นี่ก็จะเป็นโหมดจอยสติ๊กนะฮะ จอยสติ๊กก็คือตัวนี้นะครับผมนี่ เราสามารถปรับได้ระดับความเร็วนะครับว่าเราจะเอา medium หรือจะเอาช้าหรือจะ custom เองได้นะผมนี่ เร็ว ปานกลางช้านะครับผมนี่ก็ custom ก็คือเลือกเองได้นะครับผม speed ก็เอา medium แล้วกัน แล้วก็กดกลับนะครับผมนี่ smooth ความ smooth ก็คืออย่างเราหันไปทางซ้ายเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆนะครับค่อยๆหมุนนะครับนี่ ค่อยๆหมุนมันก็จะไม่ เร็ววูดวาดนะครับผมความ smooth มันก็จะนุ่มนวลอะไรประมาณนั้นเองนะ แล้วก็กดกลับนะครับผม แล้วก็ปุ่ม front dial นะครับก็คือปุ่มด้านหน้าเนี่ยที่ผมหมุนให้ดูเนี่ย เนี่ยถ้าผมหมุนเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมอันนี้ผมหมุนอยู่นะ นี่มันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมนี่มันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมผมหมุนละ ก็จะหมุนตามนะผม เขาเรียกว่า front dial นะครับผม ถ้าเราจะเซตเราก็ กดไปนะผม ปุ๊บกดไปเลยนะผมแล้วเราก็ไปเซตนะครับว่าเราจะ เอ่ออย่างฟังก์ชันเนี่ย เราจะเอา เลือกให้มันเป็นอะไรอย่างผมเนี่ยเลือกให้มันเป็น pan นะครับผม pan ก็คือ แกน pan นั่นแหละ มันสามารถเลือกได้หลายค่านะครับเป็น focus motor นะครับอย่างเราจะเอาโฟกัสซูมเราหมุนไปเนี่ยหมุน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 มันก็จะซูมนะครับกล้องมันก็จะซูมเข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นโหมด ไอ เอส โอ ก็คือปรับความสว่างนะครับ ไอ เอส โอ นะครับหรือว่าปรับ aperture นะครับ aperture ก็คือค่ารูรับแสงเนาะของกล้องหรือว่าตั้งเป็น shutter speed นะครับ หรือว่า gain low นะครับหลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับผม กดกลับ นี่ก็จะมี speed ปรับความเร็วความช้าอะไรประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆนี่นะครับก็จะมี Advanced สามารถตั้ง อะไรได้สามารถ Gimbal Auto Check นะครับก็คือเช็คความ balance ของ gimbal นะครับแล้วแต่เราก็ต้องตั้งอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับผม หลักๆมันก็จะไม่มีอะไรมากนะ gimbal เนี่ย พวกฟังก์ชันเราต้องไปศึกษากันอีกทีเนาะ สำหรับเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ส่วนหน้าจอนะครับอันนี้ก็จะเป็นแสดงโหมดเนาะ นี่จะเป็นแสดงแบตเตอรี่นะครับอันนี้เลือกระดับความช้าความเร็วนะอันนี้จะเป็น medium speed นะครับ speed ก็คือเร็วเนาะ นี่อันนี้จะเป็นโหมด pan follow นะครับผม หลักๆของ Gimbal DJIRsc2 ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม แค่เบื้องต้นเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อตัว Gimbal มานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามไว้ให้กับช่อง Fong Studio One ด้วยครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงมีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับก็ลาไปก่อนครับ